cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งาน ESP8266 เริ่มต้นใช้งาน NodeMCU ESP8266 V3 CH340 LUA Wifi based ESP8266-12FN USB Type-C นะฮะก็ตัวนี้เนาะพูดง่ายๆคือจะเป็นตัวบอร์ด ESP8266 เวอร์ชัน3นะก็คือจะมีบอร์ดที่ค่อนข้างที่จะใหญ่กว่าบอร์ดปกตินะตัวนี้ใช้ชิปเป็น CH340 นะแต่ว่าจะพิเศษกว่ารุ่นอื่นนิดนึงคือเขาจะมีหัว USB เป็น Type C นั่นเองนะครับนะฮะก็เริ่มต้นการใช้งานนะฮะเราจะต้องทำการติดตั้งพวกข้อมูลบอร์ดไว้เรียบร้อยก่อน โอเค มาเริ่มกันเลย วิธีการ นะฮะวิธีการในการติดตั้งข้อมูลบอร์ดอันดับแรกเลยเราต้องเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมาก่อนนี้ผมทำการเปิดไปแล้วนะจะเห็นได้ว่าเมื่อเป็นโปรแกรมเปล่าๆเลยเนี่ยเขาจะมีแค่ชุดข้อมูลบอร์ด Arduino มาจะยังไม่มีชุดข้อมูลของบอร์ด ESP8266 ขึ้นมานะฮะวิธีการที่เราจะนำตัวข้อมูลบอร์ดมาต้องทำยังไง อันดับแรกเลยนะให้เรากดที่เข้าไปที่เมนูไฟล์เลือกมาที่ Preference ตรงนี้ด้านล่าง เขาจะปรากฏหน้าต่าง Preference ขึ้นมา ให้เราทำการหา URL มาใส่ตรงนี้ ตรง Additional Board Manager URLs ตัวนี้นะURL ตัวนี้หาได้ที่ไหนกดคลิกเข้าไปยังลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้นะฮะ เมื่อเข้ามาแล้วผู้ใช้งานเข้าสู่หน้าบทความสอนใช้งาน ESP8266 เริ่มต้นใช้งาน NodeMCU ESP826 V3 CH340 LUA Wifi based ESP826-12FN USB Type C นะชื่อโปรแกรมโอเคต่อมาให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงมาเล็กน้อยผู้ใช้งานพบกับขั้นตอนการเชื่อมต่อวงจรละเอียดถ้าผู้ใช้งานดูรูปภาพการเชื่อมต่อวงจรมาตอนต้นวิดีโอไม่ทันผู้ใช้งานสามารถเข้ามาดูได้ในหน้าเว็บนี้ได้เลยนะ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานการเลื่อนหน้าบทความลงมาเล็กน้อยจนไปถึงข้อที่ 5 ข้อที่ 5 นะ จะเห็นได้ว่าจะมี URL สีแดงอยู่ตรงนี้นี่ฮะคือที่เราต้องใช้ให้ผู้ใช้งานทำการ copy URL นี้ไป ทำว่าไป และนำไปวางไว้ใน Additional Board Manager ตรงนี้ไม่สามารถกดคลิกขวาได้นะเราต้องทำการกดปุ่มลับบนคีย์บอร์ดคือ Ctrl V นะจะทำการกดที่ปุ่มโอเคปุ๊บ นี้จากนั้นทำการดาวน์โหลดข้อมูลบอร์ดโดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ด้านบนนะจะเลือกไปที่เมนูบอร์ดเข้าไปที่เมนู Board Manager รอเขาโหลดแป๊บนึงนะเขาจะโหลดแป๊บนึงเมื่อเขาทำการดาวน์โหลดข้อมูลเสร็จแล้วนะเขาจะ ให้เราทำการค้นหาได้ช่องค้นหาตรงนี้ ให้เราค้นหา ESP8266 นะ ESP8266 เขาจะมีปรากฏขึ้นมาเป็นตัวเดียวแบบนี้เลยเราสามารถเลือกเวอร์ชันได้หรือว่าจะใช้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก็ได้แล้วก็กดที่ปุ่ม install รอเขาทำการดาวน์โหลดก็ติดตั้งข้อมูลบอร์ดสักครู่ เมื่อเขาทำการติดตั้งโปรแกรมข้อมูลบอร์ดอะไรให้เราเรียบร้อยแล้วมันจะมีข้อความ installed ปรากฏขึ้นมาที่ด้านหลังเวอร์ชันตรงนี้นะ นี่นะเสร็จแล้วนะฮะให้เรากดเข้าไปเช็คที่เมนู Tool ทีหนึ่งแล้วที่เมนูบอร์ดจะเห็นได้ว่าจะมีตัวเลือกเพิ่มขึ้นมาในส่วนของ ESP8266 นั่นเองนะโอเคเดี๋ยวต่อมาเราจะทำการทดสอบอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดจะเห็นได้ว่าตอนนี้มันมีโค้ดค้างอยู่ในตัวบอร์ดก็คือโค้ดสั่งใช้งาน ขา D0 มันทำให้ D0 ทำงานตลอดเวลาทำให้ ตัวหลอดไฟ LED ติดสว่างตลอดเวลานั่นเองนะ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนโค้ดนะฮะเป็นไฟกระพริบโดยให้เราทำการย้อนกลับเข้าไปในบทความอีกครั้งนึง เมื่อการย้อนกลับเข้ามาในบทความแล้วนะให้ผู้ใช้งานการเลื่อนหน้าบทความลงล่างจนไปถึงข้อที่ 9 จะมีโค้ดตัวอย่างสั้นๆอยู่ให้เราทำการ copy โค้ดตัวอย่างนี้ไป และนำไปวางไว้ใน อันนี้เป็นตัวโปรแกรมนะครับ เสร็จแล้วให้ผู้ใช้งานทำการเลือก Serial Port เชื่อมต่อกับบอร์ดเมื่อเข้ามาที่เมนู Tool นะแล้วเลือกไปที่เมนู Port มันจะมี Serial Port ให้เราเลือกอยู่ตัวเดียว อันนี้คือในกรณีที่เราเชื่อมต่อบอร์ดตัวเดียวนะมันจะมีให้เราเลือกหนึ่งตัวแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ผู้ใช้งานทำการเชื่อมต่อบอร์ดหลายตัวพร้อมกันมันจะมี Serial Port ขึ้นมาให้เลือกพรึบเลยซึ่งถ้าผู้ใช้งานแยกไม่ออกนะฮะว่าอันไหนเป็นอันไหน ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกขวาเข้าไปที่ This PC เลือกไปที่เมนู Manage มันจะปรากฏหน้าต่าง Computer Management ขึ้นมาให้เราเลือกไปที่ Device Manager ในส่วนของ Port นะตรงนี้เขาจะมีบอกอยู่ว่าชิปที่เราใช้ตัวชิปบอร์ดที่เราใช้เนี่ยมันอยู่ใน Serial Port ไหนเราก็เลือกใช้ตามนะ อันนี้คือในกรณีที่ผู้ใช้งานเสียบบอร์ดไว้หลายตัวซึ่งจริงๆผมไม่ค่อยแนะนำเสียบบอร์ดทีละตัวจะดีกว่านะ เมื่อทำการเลือก Serial Port เชื่อมต่อบอร์ดเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อ มานะฮะเราจะเลือกประเภทของบอร์ดที่ ต้องการจะอัปโหลดโค้ดลงไปเนาะเลือกมาที่ตระกูลบอร์ดนี้ฮะเลือกตระกูลบอร์ด ESP 826จากนั้นตัวนี้ที่เราจะใช้จะเป็นในส่วนของ Lolin VMOS D1R1 and Mini เลือกเป็นตัวนี้นะฮะซึ่งจริงค่อนข้างผิดปกตินะเพราะว่าถ้าเป็นปกติแล้วเราจะใช้เป็น NodeMCU 1.0 ESP 2 Module แต่ว่าตัวนี้ต้องใช้ ก็แปลกใจกันหรืออาจจะเป็นที่แล้วแต่ว่าเป็นล็อตไหนด้วย นะถ้านี้ไม่ได้ก็ให้ลองใช้เป็น NodeMCU 1.0 ตัวนี้ดูนะครับที่ผมแนะนำไปก่อนนะ โอเคเสร็จแล้วทำการอัปโหลดเข้าบอร์ดโดยเข้าไปที่แท็บเมนูสเกตด้านบนแล้วเลือกมาที่วิดีโออัปโหลดหรือว่าจะกดคลิกไปที่ไอคอนรูปลูกศรที่อยู่ตรงนี้ได้นะครับจะเป็นเมนูการอัปโหลดเช่นเดียวกันจากนั้นจะมีหน้าต่างบันทึกโค้ดขึ้นมาถ้าผู้ใช้งานไม่ต้องการที่จะบันทึกโค้ดก็ทำการกดไปที่ปุ่มกากบาทด้านบนหรือว่าปุ่ม cancel ด้านล่างก็ได้นะครับจากนั้นรอโปรแกรมอัปโหลดเข้าลงบอร์ดสักครู่อันนี้ไม่แน่ใจเลยนะว่าเลือกบอร์ดตระกูล Lolin แล้วจะอัปโหลดได้หรือเปล่าเพราะว่าทุกทีผมจะใช้เป็น NodeMCU 1.0 ESP12 เดี๋ยวต้องลองดูอีกทีถ้าไม่ได้ค่อยว่ากัน นะ โอเคได้ เมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดเข้าบอร์ดเสร็จแล้วจะเห็นได้ว่าจะมีข้อความ downloading ปรากฏมาที่ด้านล่างของโปรแกรมแบบนี้และจะสังเกตได้ว่าตอนนี้หลอดไฟ LED นะก็จะปิดกระพริบขึ้นมาจากเดิมที่เขาจะติดค้างนั่นเองนะก็คือ เพื่อการยืนยันนะผมเลือกประเภทของบอร์ดตระกูลนี้คือ Lolin VMOS D1R2 and Mini นะ แต่ก็อย่างที่บอกไปถ้าใครใช้ตัวนี้ไม่ได้ก็ลองให้ใช้ตัวด้านล่างนี้ดู นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้cyberticeก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ